พาไปเที่ยวต่างประเทศใกล้ๆบ้านสามวันสองคืนเล่นสวนน้ำในงบหลักร้อย ที่เพิ่งรู้ว่าปีนังประเทศมาเลเซียมีที่เที่ยวแบบนี้
ชวนแทไปดิ
ทริปนี้พาไปเที่ยวปีนังมาเลเซียสามวันสองคืนต้นเดินทางรถไฟไทยราคา
เริ่ม
ห้าสิบ บาทเดินทางไปประดังเบซาสักพักก็ถึงด่านประดังเบซาแล้วก็รีบวิ่งมาซื้อตั๋วต่อ
นั่ง จะ
ไปเที่ยวปีนังจะต้องลงสถานีบัตเตอร์เวิร์ดนะคะค่ารถไฟตกคนละไม่ถึง แปดสิบ บาททุกครั้งก็ยังชอบรถไฟมาเลเซียทุกครั้งเพราะแอร์เย็นมาก
มา นั่งสักพักก็ถึงบัตเตอร์เวิร์ดแล้วก็ต้องรีบวิ่งไปขึ้นเรือ
ค่าเรือไม่ถึง ยี่สิบ บาท แต่ต้องใช้บัตรนะคะ
ก่อนจะเข้าที่พักก็แอบแวะมาหาของกินอร่อยๆในห้างของมาเลเซียกันนี่พลาซ่าที่มาแล้วจะต้องกินไอติมเหยาๆไก่หย่องที่นี่บอกเลยว่าอร่อยมาก
เจ เค้ก
กินอิ่มสบายใจแล้วก็เดินทางกันต่อทริปนี้จูมาพักที่เบอร์ตัมรีสอร์ทปีนังที่นี่เขาจะมีทั้งห้องพักเป็นคู่เป็นเดี่ยวหรือจะเป็นพูลวิลล่าก็มีหมดแบบจบครบแนะนำให้มากับเพื่อนหรือครอบครัวบอกเลยว่าค่าที่พักตกแค่หลักร้อยทริปนี้จูมากับเพื่อนหลายคนเลยเลือกห้องพักเป็นห้องใหญ่บรรยากาศมุมหลังห้องที่บอกเลยว่าโคตรสวยใครอยากแช่อ่างสกุชชี่ที่นี่เขาก็มีให้นะคะมื้อเย็นวันนี้ฝากท้องที่โรงแรมเบอร์ตัมรีสอร์ทปีนังมาต่อกันที่วาร์ปตอนเช้า มาเที่ยวที่นี่บอกเลยว่าชอบอาหารเช้าที่นี่มากเพราะอร่อยทุกเมนูห้องอาหารเช้าที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงที่นี่เขาจะเป็นอาหารนานาชาติแต่บอกเลยว่าคนไทยแบบเราถูกปากแล้วอร่อยมากนั่งกินไปเห็นวิวบรรยากาศไปมื้อนี้บอกเลยว่าเป็นการมาเที่ยวที่ฟินแบบสุดๆทริปเช้านี้จูมีนัดขึ้นบอลลูนกับที่พักนะคะถ้าใครมาเที่ยวปีนังแนะนำเป็นอีกที่เที่ยวที่ควร list ไว้เป็นบอลลูนที่ขึ้นไปแล้วก็จะเห็นวิวบรรยากาศที่บอกเลยว่ามันโคตรสวย
ที่นี่เขาจะตกแต่งสไตล์โมร็อกโกแต่อยู่แค่ปีนังมาเลเซีย
ไปปีนังมาหลายรอบมากก็เพิ่งรู้ว่าปีนังมีที่เที่ยวแบบนี้ แต่ทีเด็ดกว่านั้นถ้าใครมาเที่ยวปีนังแล้วอีกหนึ่งสถานที่คือการมาเล่น water park เข้ามาแล้วก็จะมีเกมล่อตาล่อใจแบบนี้เลยค่าสวนน้ำที่นี่จะตกคนละไม่ถึงสามแบงค์แดงบอกเลยว่าถูกมาก ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงห้าโมงเย็นบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งวัน เป็นราคาหลักร้อยที่ได้มาเที่ยวแล้วบอกเลยว่าคุ้มแบบสุดๆเพราะทุกเครื่องเล่นคือมันมาก คิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดีแวะมาเที่ยวมาเลเซียปีนังใกล้ๆบ้านเรากันนั่งรถไม่ถึงสองชั่วโมงก็สามารถมาเล่นสวนน้ำในงบหลักร้อยแบบนี้ได้ใครสาย adventure บอกเลยว่าจะต้องแวะมาเล่นสวนน้ำที่นี่เพราะมันสนุกมาก เป็นการมาเที่ยวที่ปีนังที่บอกเลยว่าอยากจะมาซ้ำที่นี่เขาจะมีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่แล้วก็มีคลื่นยักษ์ให้เล่นด้วยนะคะบรรยากาศ feel แบบต่างประเทศ แต่ถ้าไม่บอกก็ไม่คิดว่าอยู่ปีนังแล้วภายในโรงแรมเขาก็จะมีกิจกรรม activity ทุกอย่างครบจบถ้าใครมาปีนังแล้วไม่รู้จะไปพักที่ไหนอย่าลืมแวะมาพักที่เบอร์ตัมรีสอร์ทปีนังกันนะคะปีนังไม่ได้มีดีแค่ของกินแล้วนะทริปนี้พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันแค่นี้ หวังว่าจะเป็นทริปสนุกๆที่พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะใครไปปีนังอย่าลืมแวะไปเล่นสวนน้ำนะบ๊ายบาย